ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
เอาละครับมาถึงอีกท่านหนึ่งครับคุณ กัลยานะครับคุณกัลยานี่ปวดข้อเหมือนกัน ข้อไหนบ้างฮะ
ข้อเข่าค่ะ
ข้อเข่า
ข้อเข่าข้อ
ข้อเท้า
แล้วก็ไหล่
หัวไหล่
แล้วก็
ข้อศอกข้อมือด้วยไหมฮะ
ข้อมือไม่ปวดค่ะ
ข้อมือไม่ปวดนี่ยังเว้นไว้นะ
ค่ะ
ธรรมชาติยังลงโทษไม่หมด
ค่ะ
ไปทำอะไรมาครับทราบไหมฮะ
ก็ทำงานปกติประจำวันนะคะ
เป็นอะไรครับทำงานอะไรครับ
ก็มีอาชีพแม่บ้านค่ะ
คุณกัลยาเป็นอาชีพแม่บ้าน
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ล่ะครับขออนุญาตครับ
54ค่ะ
54นะครับ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นอาการอะไรครับอาจารย์ศิวัลครับ
มันก็เป็นอาการปวดตามข้อที่ จะพบได้นะคะในคนในค่ะในผู้ชายก็พบได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยถ้าวัยที่เขาเรียกว่าเป็นวัยทองเนี่ยเราก็จะพบอย่างเงี้ยมากขึ้น
ในสุภาพสตรีทั่วไป เนี่ย ครับ
นะคะซึ่ง อาการปวดเนี่ย ฟังดูแล้วรู้สึกว่าจะปวดหลายหลายข้อ
ปวดยังไงครับอาการ
คือทั้งปวดทั้งชาค่ะทั้งแถบเลยค่ะทางขวาเนี่ยค่ะแต่ข้างซ้าย
ปวดเป็นแถบเลยนะฮะ
ค่ะทั้งซีกเลยคล้ายๆว่า จะตายอะไรอย่างนี้พวกนี้
ไม่มีแรง
ไม่มีแรงค่ะแล้วก็เดินเหินนี่ก็ไม่ได้ต้องเอาผ้าพันเข่าแล้วก็ใช้ร่มพยุงตัวเองเดินเวลาอยู่ในบ้านก็เกาะนู่นเกาะนี่ค่ะเกาะที่ว่าให้พยุงตัวไปได้ค่ะ
อันนี้เป็นนานหรือยังครับ
ก่อนหน้าที่จะบิมนี่3 เดือนค่ะ
ไม่หมายถึงว่าการปวดเข่าที่ไม่มีแรงชาไป
3 เดือนค่ะ
3 เดือน
ค่ะ
ได้ไปหาคุณหมอไหมฮะ
ไปค่ะ
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
ข้อเข่าเริ่มเสื่อมทุกข้อ
แหมคุณหมอก็ใจร้ายจริงๆเลยก็ปวดหัวไหล่ยังบอกข้อเข่าเสื่อมด้วยนะ
น่ากลัวมาก ค่ะ บอกได้ว่าข้อเสื่อมทุกข้อดิฉันก็ตกใจชาตินี้คงตายอายุตอนนี้แน่ <laughs> ทีนี้
สันนิษฐานว่าเป็นข้อเข่าข้อเสื่อมหมด
ข้อเสื่อม
ค่ะข้อเสื่อม
ค่ะ
ทุกข้อด้วยนะคะเน้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ทุกข้อ
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยนะฮะโอ
แต่ว่า
้
ค่ะ
ทำไมข้างซ้ายไม่ปวดแล้วคะหมอก็เถียงหมอนะคะเดี๋ยวมันก็จะเริ่มปวดเขาบอกอย่างนี้ค่ะ
อ๋อมันเริ่มเสื่อมขวาก่อนนะเดี๋ยวมันจะมาเสื่อมซ้ายนะเหมือนเวลาเราทำข้อสอบนะฮะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะมันจะไปทีละข้างบอกอย่างนั้นนะคะบอกงี้จริง
ไม่มีข้อไหนถูกเลยเหรอ
ไม่มีค่ะไปทุกข้อเลย
ข้อผิดหมดเลยนะฮะ
ค่ะผิดหมดเลยค่ะดิฉันก็ตกใจ ก็ไปหาหมอคุณหมอเช็ค ขอโทษนะคะเอ็กซเรย์
ดูทุกข้อเลย
ทุกข้อกระดูกดูทุกข้อเลยค่ะ
สแกนหมดเลย
สแกนหมดเลยทั้งตัวเลยค่ะ
แล้ว
ค่ะแล้วก็บอกว่าป้ามันจะไปเรื่อยๆ
อ๋อมันจะลามไปเรื่อยๆ
ค่ะ ก็ทำไงแล้วคะหมอก็เจาะเลือดวัดความดันไม่มีเบาหวานไม่เป็น
ไม่เป็น
คอเลสเตอรอลไม่มี
โอ้โหเยี่ยม
โรคกระเพาะก็ไม่มีค่ะ
แจ๋วเลย
ก็แพ้ยาก็ไม่เคยแพ้แต่ว่าป้าเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมข้อกระดูกเสื่อม
ข้อเสื่อมหมดเลย
ค่ะ
แล้วจะอยู่แบบไงมันก็เป็นผักอะสิฮะ
เอา แล้ว ค่ะก็เนี่ยค่ะก็ดิฉันก็มานั่งนึกมันต้องมีทางแก้นั้นเนี่ยอาจจะแก้ยังไงเนี่ยอย่างอื่นดีหมดเป็นอยู่ตรงเดียวคือข้อเหรอ ก็หมอก็ถามหมอเงี้ยครับเป็นที่อย่างเดียวคือข้อ ก็ไปเล่าให้เพื่อนที่ว่าแนะนำให้รู้จักผลิตภัณฑ์บิม สุเขาบอกว่าพี่จะตายด้วยโรคข้อเข่าเสื่อมไม่ตายหรอกพี่เป็นแค่นี้มากับหนู
นี่อืม
ค่ะ ดิฉันก็ บิมไปเลยค่ะคืนนั้น4 เม็ดเลยไหนๆก็ไหนๆตายก็ตายเถอะพรุ่งนี้ก็ตายก็ช่างมันไหนๆก็ไหนๆแล้ว พอเอายามาทานเสร็จก็ เอายาทาเข่ามาทาแล้วก็กินน้ำมังคุดไป1
ครับ
ถุงค่ะในคืนนั้นตายก็ตายเถอะบอกงี้
ครับ
ถูกบอกว่า
ไอ้ที่กินเนี่ยไม่ตายอยู่แล้วฮะ
ค่ะ ถูกว่าพี่ไม่ตายหรอกหนูรับประกันได้ไม่ตายเพราะสุกินมาก่อนพี่
อ่าอ่า
เพื่อนบอกว่าหนูกินก่อนพี่หนูไม่ตายพี่หนูยังเดินได้พี่จะตายได้ไงเอาจริงเช้าขึ้นมาก็มาคุยกันต่อคือไม่ตายแล้วค่ะ
ครับ นี่บิมมานานเท่าไหร่แล้วฮะ
บินมา2 เดือนแล้วค่ะ
2 เดือนแล้วสิ่งที่เห็นกับตัวเอง
ค่ะ มันหายไปหมดเลยค่ะมันไล่หนีออกหมดเลยค่ะ
ข้อเคอหายหมดเลย
ค่ะก็เดินได้ใส่รองเท้าส้นสูงได้เมื่อก่อนใส่รองเท้าแตะก็ไม่ได้โมโหมันลากขามันลากมันไม่ใช่ยกได้มันลากไปกับพื้นนะคะมันยกไม่ได้ค่ะมันชาทั้งชาทั้งปวดทุกสารภาพ
แล้วเชื่อได้ยังไงว่าหายเลยฮะ
ก็มันเดินได้ก็วิ่งได้ค่ะก็วิ่งให้ดูก็ได้แต่เมื่อก่อนนี่คนเห็นว่าเดินเนี่ยเหมือนสภาพแบบขอทานตาบอดมันเดินดีกว่าเรามันเดินตรงทางไอ้เราตาดีตาเด็กมันเดินไม่ได้ค่ะ มันเป็นแบบนี้แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เข้าใจเข้าใจครับ
ค่ะ ค่ะนึกออกไหมคะ
เพราะว่า
สภาพอะค่ะ
ไอ้กระดูกร่างกายของเราเนี่ยเราอยู่ได้ด้วยโครงสร้างโครงสร้างก็คือที่ประกอบไปด้วยกระดูกเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อข้อต่อ
ค่ะ มันไปไม่ได้ค่ะ
ข้อกระดูกต่างๆที่มันเสื่อมเนี่ยมันจะเหมือนไม่เป็นรูปเป็นรอยเหมือนเอาหุ่นยนต์มาประกอบกันเหมือนหุ่นยนต์เด็กเล่นนะฮะแต่ผิดเพี้ยนรูปทรงกันไปอาจารย์ศิริวัลครับอย่างอาการของคุณป้ากัลยาเนี่ย เมื่อมันเสื่อมอย่างที่คุณหมอวินิจฉัย บิมมันเข้าไปทำอะไรทำไมกลับมาอยู่ในสภาพที่ดีขึ้นได้
ค่ะคือ เรื่องโรคข้อเสื่อมนะต้องขอพูดนิดนึงว่าจริงๆโรคข้อเสื่อมเนี่ย มันมีสองสาเหตุหลักๆสาเหตุอันหลักอันนึงก็คือ เราจะเป็นบริเวณข้อใดข้อหนึ่ง นะก็คือเราใช้ข้อนั้นเนี่ยมากผิดปกติ
คือใช้งานหนัก
นะใช้งานหนักมากเลยกุลานะเป็น
เล่นกีฬา อุบัติเหตุครับ
ค่ะประมาณนี้นะเป็นปฐมภูมิ
ครับ
คือเกิดด้วยตัวเองแต่ว่ามันจะมีอีกสาเหตุหนึ่งคือเป็นอย่างอื่นมาก่อนนะเช่นมีภาวะการอักเสบของพังผืดหรืออะไรก็ตามที่บริเวณข้อนะคะเป็น systemic เป็นระบบของร่างกาย
ครับ เช่น ครับ อืม
แล้วก็ฟังดูของคุณกัลยาเนี่ยก็คือมันทำให้เป็นไปทุกๆข้อเนี่ยแสดงว่ามันไม่ใช่เป็นข้อเสื่อมแบบปฐมภูมิละมันจะต้องเป็นมาจากสาเหตุอื่นซึ่งเป็นระบบแล้วระบบเนี่ยมันจะทำให้เกิดภาวะอักเสบ
ระบบ ครับ
นะแล้วก็จะทำให้เกิดอาการปวดข้อแล้วถ้าเราเป็นนานๆขึ้นภาวะอักเสบเรื้อรังอย่างเงี้ยก็จะทำให้มีการทำลายเนื้อกระดูกอ่อนเร็วกว่าคนปกติเยอะมาก
อื
นะคะ
ม
แล้วมันก็จะค่อยๆลามไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยซึ่ง
อย่างกรณีของคุณป้ากัลยานี่ก็คือข้อกระดูกเนี่ยถูกทำลาย
ค่ะ ถูกทำลายค่ะแต่จะน่าจะมาจากสาเหตุอื่นคือมีภาวะการอักเสบอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นระบบแล้วเราทำให้
ครับ อืม
ให้ เป็นทีเดียวกันหลายๆข้อ
ครับแล้วบิมไปทำอะไรฮะ
นะ บิมเนี่ย เราพบว่าบิมเนี่ยมันสามารถลดการอักเสบได้อย่างดีเยี่ยมเลย
ครับ
นะซึ่งการอักเสบเนี่ย มันจะพอเมื่อมันลดการอักเสบลงเนี่ยอาการที่ปวด นะมันก็จะลดลง
ครับ
เมื่อ บิมลดการอักเสบสารที่จะไปกระตุ้นให้เกิดการทำลายข้อกระดูกอ่อนก็ลดลงไปด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนออก
ครับ
action สองอย่างเลยคือหายปวดด้วยแล้วอัตราการที่
อืม
ข้อจะเสื่อม
ก็ลดน้อยลง
อย่าง ก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆ
ครับ
นะก็จะทำให้กลับคืนสภาวะ คือเหมือนคนปกติ
อย่างนี้ข้
นะ
อมันจะสร้างกระดูกอ่อนเพิ่มขึ้นมาไหมฮะ
ค่ะอัตราการสร้างเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนนี่มันมีลักษณะพิเศษของมันคือมันจะสร้างกลับคืนเหมือนเนื้อเยื่ออื่นๆเนี่ยเหมือนมีดบาดแล้วก็สมานแผลเนี่ยมันจะไม่เร็วอย่างนั้นเลยจะช้ามาก
ครับ จะใช้เวลา
ค่ะถ้าเป็นแบบปฐมภูมิก็คือเป็นเราใช้ข้อนั้นหนักหรือว่าอายุมากขึ้นหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยนะคะถ้าเป็นปฐมภูมิเนี่ย
ครับ ครับ
อัตราการเสื่อมก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆมากกว่าการสังเคราะห์
อืม ครับ
นะซ่อมแซมตัวเองเพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าหมอบอกเป็นโรคข้อกระดูกเสื่อมเนี่ย เรามีวิธีอย่างเดียวคือค่อยๆชะลอนะลดการอักเสบพยายามลดการใช้งานข้อที่ผิดปกติก็จะทำให้เราอยู่กับข้อนั้นนานมากขึ้น
ครับ อืม ครับ
นะแต่ถ้าเป็นจากสาเหตุอื่นแล้วเหนี่ยวนำให้เกิดอาการอักเสบเป็นระบบเนี่ยบิมเข้าไป จัดการตรงจุดของ inflame
ที่ต้นเหตุ
ที่ต้นเหตุตรงนั้นก็จะทำให้ได้ผลด้วยก็คือการอักเสบของข้อก็ลดลงไปด้วยการทำลายข้อก็ลดลงไปด้วย
ครับ อืม
นะก็จะทำให้กับ ร่างกายค่อยๆปรับสภาพคืนสู่ปกติได้
กลับสู่ปกติได้นะครับเอาละครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงต่อไปนะครับ